ทเวนตี้ทรี Studio สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแชร์เทคนิคนะครับที่ หลายคนนะครับอาจจะเป็นปัญหาอยู่นะครับ วิธีตั้งกล้องนะครับ สำหรับห้องที่มันเป็นมุมเล็กๆ เช่นห้องน้ำนะครับ หรือห้องอื่นๆนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะวางกล้องในห้องเล็กๆ มันจะค่อนข้างลำบากพอสมควรนะครับ เพราะมันจะหลุดห้องอย่างนี้ มันจะหลุดห้องอย่างนี้เป็นต้น แล้ว มันจะ ไม่เห็นองค์ประกอบที่ครบนะครับสำหรับหนึ่งห้อง ทำให้ต้อง render หลายรูปนะครับ ซึ่งเป็นการ เสียเวลาพอสมควร แล้วก็สิ้นเปลืองทรัพยากรด้วย แล้วเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้วิธีในการยืดนะครับ ยืดมุมห้องนะครับ ประมาณนี้ ยืดมุมห้อง เพื่อที่จะให้เราสามารถ มองเห็นนะครับอ องค์ประกอบได้ครบนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับครบที่สุดนะครับ แต่มันจะทำให้เรา สามารถ render นะครับในมุมแคบๆได้ แต่ มีสาเหตุนะครับที่ผมต้องเปลี่ยนวิธีนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเขาบอกว่า ภาพที่ผม render นะครับ มุมมันเพี้ยนนะครับ สัดส่วนมันก็เพี้ยนไปด้วย อยากให้ อยากให้รูปที่มันเป็นอยากได้รูปที่มันองค์ประกอบครบนะครับ แต่ว่าสัดส่วนของมุมไม่เพี้ยนนะครับ และมุมไม่แหลมคมจนเกินไปนะครับ มุมไม่แรงจนเกินไป ผมก็ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนวิธีนะครับ เปลี่ยนวิธีนะครับ มาใช้อีกเทคนิคหนึ่งก็คือการยืดมุมห้องนะครับ ก็คือห้องนี้นะครับ ก็คือห้องเดิมเมื่อกี้นี่แหละ แต่เราทำการยืดนะครับ มุมห้อง แต่เราต้องเลือกก่อนนะครับ ว่าเราจะ render จากมุมไหนนะครับ เลือกมุมที่สำคัญนะครับ แล้วทำการยืดมันออกไปนะครับ ความยาวนี่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ให้วางกล้องได้นะครับผมจะประมาณนี้ แล้วก็ ทีนี้นะครับ วิธีตั้งกล้อง เห็นไหมครับตัวนี้ผมใช้นะครับตัว Advanced Camera Tool นะครับ ในการกำหนดกรอบเฟรมนะครับ ซึ่งได้ทำไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ เข้าไปดูกันได้ สามารถเข้าไปดูกันได้ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้ รูปที่ render แล้วนะครับ มุมไม่แหลมคมจนเกินไปนะครับ แล้วก็ได้องค์ประกอบของภาพที่สมบูรณ์นะครับ โดยการ render เพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้อง render ไม่ต้อง render หลายมุมนะครับ ในมุมแคบๆนะครับ มันสิ้นเปลืองทรัพยากรพอสมควร อ่า นี่ก็เป็นรูปที่ render ออกมานะครับ แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เรา render นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมภายนอกหรือมุมภายในนะครับ เราพยายามนะครับตั้งให้เป็น two point นะครับ เพราะมันจะจับเส้นดิ่งให้เรานะครับ มันจะจับเส้นในแนวตั้งให้เรา ซึ่งทำให้มุมที่ออกมานะครับ อ่า ดูเป็นรูปที่มั่นคงพอสมควรนะครับ ไม่แบบ อ่า เอ็นไปเอ็นมาอะไรอย่างนี้ อ่า มันจะได้มุมที่สมบูรณ์พอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งกล้องในมุมแคบๆนะครับ เสร็จแล้วมีอีก อ่า อีกปัญหาหนึ่งนะครับในการ อ่าสำหรับตั้งกล้อง ที่เป็น ที่เป็น หลายห้องนะครับในในในไฟล์เดียวนะครับ ก็คือเหมือนชั้นเหมือนชั้นหนึ่งนะครับ เราจะมีห้องทานอาหารเราจะมีห้องครัว อ่าเราจะมี ห้องรับแขกอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาในการตั้งกล้องเนี่ยจะทำยังไงนะครับ วิธีของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีในการแบ่งเป็นไฟล์นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะขอย้อนก่อน จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีหลายห้อง แล้วเวลาเรา เวลาเราจะตั้งกล้องนะครับ จะตั้งกล้องยังไงนะครับ ผมจะใช้วิธีนะครับ แบ่งในการแบ่งนะครับ ห้องไหนที่เราแบ่งได้เราก็จะแบ่งเป็นอีกไฟล์หนึ่งไปเลยนะครับ เพื่อ ที่จะสะดวกในการทำงานนะครับ เพราะโปรแกรม SketchUp นะครับ มันจะค่อนข้างทำงานลำบากนะครับสำหรับไฟล์ที่หนักนะครับ การแบ่งเนี่ยมันจะช่วยในการ ในการให้ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟล์ไม่หนักจนเกินไปนะครับ สมมุติตัวอย่างนะครับ สมมุติไฟล์นี้เราต้อง render scene ภายนอก แล้ว render scene ขอโทษครับไม่ใช่ scene ภายนอก scene ภายในนะครับ เหมือน แล้วมันจะค่อนข้างตั้งมุมกล้องลำบากครับ เหมือนห้องนี้ สมมติว่าผมแยกห้องนี้เป็นไฟล์หนึ่ง วิธีในการตั้งกล้องนะครับ ก็จะ ใช้วิธีเช่นเดิมนะครับ ก็คือเลือกมุมที่เราจะสามารถนะครับ render แล้วเห็นเฟอร์นิเจอร์ได้ครบนะครับ แล้วเราก็มาเลือกยืดอีกมุมหนึ่ง ยืด พื้นไป อันนี้นะครับสำหรับคนที่อยาก render ให้เห็นนะครับองค์ประกอบของเฟอร์นิเจอร์ในห้องครบๆนะครับ โดยที่ไม่ต้อง render หลายรูปนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการยืด เวลา render มันก็จะทำให้เราเห็นนะครับองค์ประกอบได้ชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วมุมด้านนอกนะครับ ผมก็จะแยกเป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับ แต่นี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง เพราะประเด็นสำคัญก็คือเราจะเอาเฉพาะส่วนที่เราเห็นในรูปนะครับอะไรที่เราไม่เห็นในรูปเราก็ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำในไฟล์เดียวกันก็ได้นะครับเพราะมันจะทำให้หนักนะครับแล้วก็ ทำให้เรานะครับ จัดการเรื่องมุมกล้องอะไรลำบากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคในการวางกล้องนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์และกดไลค์เพจด้วยนะครับ สวัสดีครับ